สปีดซ่า
สนับสนุนโดยอะไหล่รถยนต์และผลิตภัณฑ์หล่อลื่นไอชิน
สนับสนุนโดยยนตรกิจเกียร์มอเตอร์จำกัด มอเตอร์ทีวีไทยแลนด์ Automotive News เชฟโรเลตเผยโฉม 2 ที่สุดแห่ง Show Vehicle โดยมี Colorado Extreme และ Trailblazer Premium ที่มาสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้เข้าชมบูธเชฟโรเลต
คอนเซปต์ของบูธในปีนี้นะคะ เราก็อยากจะให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจนะคะในการที่จะบางครั้งเนี่ย personalize หรือว่าจัดแต่งรถของตัวเองนะคะ เราก็จะมีในส่วนของที่เป็น corner นะคะที่จะมี accessory ต่างๆนะคะ แล้วตรงนั้นเนี่ยจะเห็นนะคะว่าเราจะมีรถ 2 คันตรงนี้นะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น Colorado นะคะตัว Extreme นะคะ ตัวนั้นจะเป็นในส่วนของ Trailblazer Premier นะคะ ถามว่าทำไมถึงต้องมีในส่วนของตัว 2 ตัวนี้มานะคะ เพราะเราต้องการให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจนะคะว่าเอ๊ะรถเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างความแตกต่างได้ยังไงนะคะ ถามว่ารถคันนี้เนี่ยแต่งมาจากคอนเซปต์อะไรนะคะ อย่างแรกเลยเราฟังผู้บริโภคนะคะว่าเขาต้องการความเป็น adventure หรือผจญภัยนะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือต้องการความ tough หรือว่าต้องการความที่เป็นสมบุกสมบันนะคะ ก็จะออกมาลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ สีสันก็โดดเด่นนะคะ ในส่วนของตัว Premier นะคะ ในส่วนของ Trailblazer Premier เนี่ยผู้บริโภคกลุ่มนี้นะคะ จะต้องการอะไรที่เป็นหรูหรานะคะ มีระดับนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะตอบโจทย์ได้อย่างเต็มที่นะคะ ถามว่าตอนนี้เนี่ยมีอะไรนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ รับรองแน่นอนนะคะ มาเพียบนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยในส่วนของส่วนลดนะคะ 20,000 บาทนะคะ ถึง 20,000 บาทเลย แล้วก็ในส่วนของประกันภัยชั้นหนึ่งเราก็มีให้ แต่ที่น่าสนใจมากๆนะคะ ก็คือในส่วนของที่เป็น trade-in นะคะ สูงสุดถึง 50,000 บาทนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยต่ำสุดถึง 0.49% นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยถ้าสมมุติว่ามาจองรถนะคะในงานมอเตอร์โชว์หรือว่าทัวร์รวมทั่วประเทศนะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึง 3 เมษายนเนี่ยก็ผู้บริโภคก็ได้รับส่วนลดเพิ่มนะคะ 10,000 บาทนะคะ แล้วก็ได้รับกระเป๋าลากสวยหรูเลยนะคะ ที่สำคัญอีกอันนึงเนี่ยพลาดไม่ได้นะคะ ถ้าซื้อรถช่วงนี้นะคะ จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้มีสิทธิ์ที่ลุ้นรับตั๋วเครื่องบินนะคะ ไปกลับแล้วก็ไปดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะที่สนามโอลด์ทราฟฟอร์ดนะคะ แต่ของเชฟโรเลตเนี่ยไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะคะ เราจะไปนั่งดูในส่วนของ Centennial Suite นะคะ รับรองหรูหราสมใจแน่นอนค่ะ ก็อยากเชิญชวนนะคะ มาที่บูธเชฟโรเลตกันนะคะ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะ ก็ไม่อยากตัดสินใจซื้อนะคะ ลองทดลองขับเนี่ยก็ได้รับแล้วนะคะ ในส่วนของ voucher ของ McDonald's นะคะ ถ้ายังไงเรียนเชิญนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ไทยรุ่งผู้นำด้านการออกแบบรถยนต์อเนกประสงค์ มาพร้อมกับรถยนต์ตรวจการสายพันธุ์แกร่ง New TR Transformer 2 ด้วยรูปทรงล้ำสมัย และการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
บริษัทไทยรุ่งยูเนียนคาร์จำกัดมหาชนของเรานะครับในปีนี้ในงานมอเตอร์โชว์นะครับเราก็ได้นำรถรุ่นใหม่เอามาเปิดตัวนะครับในงานนี้ซึ่งเป็นรถ TR Transformer 2 นะครับเป็นรถที่เราออกแบบพัฒนาขึ้นมาจาก Toyota Revo นะครับถือเป็น generation ที่ 2 ของ Transformer นะครับซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้ปรับเปลี่ยนโฉมใหม่เลยนะครับโดยเน้นในเรื่องของความล้ำสมัย แล้วก็ทำยังไงให้ตัวรถมันเองเนี่ยมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างไปจากรถ เดิมที่เราทำมานะครับเพราะฉะนั้นในคอนเซปต์ต้องการจะให้เป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของยอดรถยนตกรรมไทยนะครับจึงได้ใช้แนวความคิดที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับโดยนำเอา คอนเซปต์ของซูเปอร์ฮีโร่ทั้งหลายมาออกแบบให้มี character ที่ไม่เหมือนใครนะครับซึ่งเรานำมาทั้งหมด 3 รุ่นเลยนะครับเป็น Transformer ธรรมดา Transformer Max และก็ Maxi นะครับ Transformer รุ่นนี้เนี่ยจะมีลักษณะที่มีตัวถังที่ใหญ่กว่ารถ PPV ทั่วๆไป สามารถจะนั่งได้ตั้งแต่ 5-11 ที่นั่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นภายในเนี่ยเราออกแบบมาให้คนที่สูงถึง 175 เซนสามารถจะนั่งได้นะครับ และสามารถจะนั่งได้ทั้ง 3 ตอนเลยสำหรับในงานนี้นะครับ เนื่องจากเรานำรถตัวใหม่ออกมา เปิดตัวเป็นครั้งแรกนะครับ แน่นอนครับก็คงจะมีเงื่อนไขพิเศษให้กับ ผู้ที่สนใจนะครับในงานนี้ โดยที่สำหรับเป็นรถ Transformer รุ่นคลาสสิกนะฮะเราก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้แคมเปญ accessory ทั้งหลายนะครับประมาณ 100,000 บาท ส่วนรุ่นใหม่นี้นะครับก็คงจะมีเงื่อนไขพิเศษอยู่บางส่วนนะครับที่จะให้กับท่านทั้งหลาย แต่ที่สำคัญอยากให้มาชมงานนะครับที่มอเตอร์โชว์ก็จะเห็นรถของเราที่เด่นมากนะครับในปีนี้นะครับบูธของไทยรุ่งเราก็อยู่ที่ Challenger Hall 1 นะครับ อยู่ที่บูธตำแหน่งที่ D6 นะครับเพราะฉะนั้นเข้ามาสะดวกง่ายครับเข้ามาปุ๊บอยู่ซ้ายมือนะครับจะเห็นรถ Transformer 2 สีแดงคันนี้นะครับที่โดดเด่นมากนะครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านให้มาเยี่ยมชมบูธไทยรุ่งยอดยนตกรรมไทยนะครับขอบคุณมากครับ
เป็นไงบ้างครับ ก็จะเห็นว่ามีรถหลากหลายรุ่นนะครับที่น่าสนใจ และรวมถึงเมื่อเปรียบเทียบรุ่นรถที่มีการเปิดตัวในบ้านเราในครั้งนี้กับงานระดับมอเตอร์โชว์ที่เป็น World International ต้องบอกว่ารถที่มาโชว์ในครั้งนี้มีความเร็วในการเปิดตัวใกล้เคียงกันเลย หลาย ๆ รุ่นเนี่ยมีการเปิดตัวพร้อมกับนิวยอร์กออโต้โชว์ในช่วงสัปดาห์นี้ที่ผ่านมาเช่นกัน สำหรับสัปดาห์หน้าครับ ผมจะพาเข้าไปเจาะลึกเปิดชมดูรายละเอียดของรถที่เป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจภายในงานบางกอก International Motor Show ครั้งนี้เพิ่มเติมอีกครับ ห้ามพลาดฮะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับหนุ่ม Two Wheel ครับพบกันอีกแล้วในช่วง Two Wheel Action ครับเรามาพูดเรื่องราวต่อเนื่องกับคาวาซากิกันต่อครับในเรื่องของการนำเสนอสัปดาห์ต่อสัปดาห์ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรีวิวทดสอบรถคาวาซากิ KLX 150 BF ครับหรือทั้งในเรื่องของกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตที่เราไปติดตามในเรื่องของการแข่งขันระดับโลกไทย FXGP และในเทปนี้ครับเรามาเรื่องของการฝึกทักษะ skill ครับในเรื่องของบรรดาสาวๆณตอนนี้ที่กำลังชื่นชอบในการขับขี่รถแนว Enduro หรือว่า Adventure ครับ ในวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากทางนิตยสาร Two Wheel Action ครับซึ่งมาเป็นครูฝึกสอนครับโดยควบคุมการเรียนการสอนโดยคุณสาครอยู่เย็นครับซึ่งเป็นบรรณาธิการบริหารนิตยสารเล่มนี้ครับเรามาดูกันว่าเรื่องราวของการ ขับขี่แบบออฟโรดหรือ Adventure หรือกระทั่งเป็น Enduro นั้นสำหรับสาวๆไม่ว่าจะเป็น KLX 150 หรือกระทั่งเป็น KLX 250 มาดูกันว่าทางครูฝึกจะสอน เทคนิคทักษะ skill กันยังไงว่าจะขับขี่ยังไงให้สนุกจะขับขี่ยังไงให้ปลอดภัยจะขับขี่ยังไงให้ไม่เป็นภาระต่อคนอื่นครับเดี๋ยวเราไปดูกัน กับคุณสาครอยู่เย็นครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของตัวรถนะครับ ถ้าเราต้องการรถที่จะ ใช้สำหรับการขับขี่หรือว่า ฝึกฝน ในพื้นฐานเบสิกให้ เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยนะครับ เริ่มจากอันดับแรกคือ เราควรที่จะหาตัวรถซึ่ง มีสัดส่วนเหมาะสมกับเราครับ อย่างเช่นเลือกรถที่มีน้ำหนักไม่เยอะ นะครับ น้ำหนักไม่เยอะหมายถึงน้ำหนักคนกับน้ำหนักรถเนี่ยถ้าเรามีสัดส่วนที่แตกต่างกันเยอะเนี่ยจะทำให้ การที่เราจะควบคุมมัน control มันสั่ง เปลี่ยนทิศทางจะมี movement หรือจะ จัดพวก position riding อะไรจะมีผลต่อมันน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของน้ำหนักรถสัดส่วนรถกับตัวเรา เป็นเรื่องแรกที่เราควรจะให้ความสำคัญนะครับ ซึ่ง อย่างที่พิธีกรบอกนะครับ Kawasaki KLX 150 ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในวัตถุประสงค์ตรงนี้ครับผม ด้วย ความที่เป็นรถที่มีน้ำหนักค่อนข้างน้อยในกลุ่มรถวิบากที่ผลิตในบ้านเรานะครับ แล้วก็เป็นรถที่ มีชิ้นส่วนที่ ดูแลค่อนข้างง่ายนะครับรถสำหรับการฝึก ยังไงก็คือรถฝึกนะครับ เราไม่ต้องเตรียมพร้อมเผื่อการท่องเที่ยวเดินทางไกลอะไรมากเกินไปนะครับ รถที่ ใช้ฝึก ควรจะเป็นรถที่ดูแลได้ง่ายนะครับ รถ KLX ตัวนี้เป็น เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยอากาศครับ ซึ่งก็แน่นอนการดูแลนี่ไม่ต้องการ ความยุ่งยากอะไรไม่มีน้ำระบายความร้อนนะครับ ไม่มีพัดลมนะครับ เครื่องยนต์มีกำลังที่พอดีนะครับ กำลังรถที่พอดีบางคนเข้าใจผิดในการที่จะฝึกขับขี่รถ อยากจะได้รถที่มีกำลังแรงเหลือเฟือนะครับ ซึ่งตรงเมื่อถึงขั้นนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นคนที่ ค่อนข้างจะมี basic มีพื้นฐานการขับขี่ มีทักษะสูงแล้วเนี่ยเราจะใช้รถที่มีกำลังมากได้นะครับ แต่ถ้าช่วงที่เราเพิ่งเริ่มต้นนะครับ กำลังเครื่องยนต์ซึ่งไม่ต้องเยอะนะครับ มีแค่พอใช้จะเหมาะสมกับการฝึกของเรานะครับ จะทำให้เราไม่เหนื่อยเร็วเกินไปนะครับ ประกอบกับตัวน้ำหนักอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับ ช่วงที่เราเริ่มต้นการฝึก เราอาจจะยังไม่ได้มีความเร็วมาก เราอาจจะยังไม่ได้ไปบนเนินจ้ำสูงๆนะครับ เพราะฉะนั้นระบบช่วงล่าง เราจึงไม่จำเป็นที่จะต้องมีพร้อมที่รองรับเท่ารถมอเตอร์ครอสนะครับ เพราะฉะนั้นรถที่ อย่างที่ผมบอกนะครับ เริ่มต้นประมาณนี้มีช่วงล่างให้ใช้ประมาณนี้ มีเครื่องยนต์ซึ่งมีกำลังประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆ ดูแลรักษา ค่อนข้างง่ายนะครับ การซ่อมบำรุงง่าย แล้วก็ ไม่มีชิ้นส่วนไหนที่จะเสียหายมากนะครับ รถที่มีน้ำหนักเยอะ รถที่มีชิ้นส่วนเยอะ รถที่มี option เยอะ อย่าลืมนะครับว่า เมื่อเราฝึกครับ เราเกิดอุบัติเหตุเราล้ม มันจะมีชิ้นส่วนที่เสียหาย มีชิ้นส่วนให้เราต้องซ่อมแซมต้องเปลี่ยนเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นนะครับ เริ่มต้นจากรถที่เรา ดูแลง่ายนะครับ น้ำหนักพอดี เครื่องยนต์พอดีนะครับ จะเป็นรถที่ผมว่าเหมาะที่สุดกับการเริ่มต้นสำหรับการฝึกขับขี่ หรือแม้แต่จะเดินทางในทริปสั้นๆนะครับ ไม่ไกลจนเกินไปไม่ต้องใช้ความเร็วสูงมากครับ ครับลำดับต่อไปนะครับเมื่อเราเตรียมตัวเตรียมใจพร้อมแล้วนะครับได้รถที่มีขนาดเหมาะสมนะครับกับการเริ่มต้นขับขี่ ลำดับต่อไปที่ผมอยากจะแนะนำนะครับสิ่งที่เราควรจะมองหาเมื่อเรา อยากจะเริ่มต้นการขับขี่แบบมีทักษะนะครับ ครูฝึก นะครับหรือพี่เลี้ยงหรือโค้ชหรือพระอาจารย์ก็แล้วแต่พวกเราจะเรียกกันนะครับสิ่งนี้ จำเป็นนะครับไม่ควรจะไปฝึกขับขี่รถบนเส้นทางออฟโรดเพียงลำพัง นะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับล้มรถทับขาอยู่นอนอยู่นะครับไม่มีใครมาช่วยนะครับ ควรจะมีพี่เลี้ยงนะครับผมแนะนำอาจารย์ก๊อฟ
สวัสดีครับพี่หมีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม ชื่อ
ผมทิติเวชห้อยยี่ผู้ครับชื่อเล่นก๊อฟนะครับ
ครับผม
ครูฝึกพี่เลี้ยงของ กีฬามอเตอร์คอร์สและเอนดูโรครับผม
ครับผมก็ ดีกรีก็ปลุกปั้นนักแข่งให้ มีชื่อเสียงโด่งดังมาแล้วหลายคนนะครับอาจารย์ก๊อฟฝึกสอนให้กับเด็กๆโดยเฉพาะน้องๆเยาวชนที่เริ่มต้นจาก ก้าวแรกๆนะครับ พอเขาเก่งแล้วเขาไปหาที่อื่นเนาะ
ถูกครับ
ครับผมแซวกันเล่นนะครับ ควรจะเริ่มต้นจากการมีครูนะครับเป็นศิษย์มีครูนะครับ อย่างที่บ่อดินที่หนองจอกที่มินบุรีที่นี่นะครับอาจารย์ก๊อฟก็มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่หลายคนนะครับก็ให้ความรู้ขั้นพื้นฐานกับ น้องๆที่เริ่มต้นขับขี่นะครับลำดับต่อไปคือเรื่องของสถานที่ นะครับไม่ใช่ว่าเราอยากจะขี่รถออฟโรดนะครับซื้อรถบรรทุกไปนู่นสนามมอเตอร์คอร์สนะครับ สนามอย่างนั้นนะครับบางทีมันยากเกินไปสำหรับคนที่จะเริ่มต้นนะครับไม่ใช่เราจะบรรทุกรถแล้วก็ตามเขาไปนู่นไปเที่ยวป่าไปออกทริปไปอะไรกันนะครับ
มันไวไปครับมัน
มันไวไปแล้วมันก็เส้นทางเนี่ยมันยากเกินสำหรับคนที่ยังไม่พร้อม
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของทักษะ
ใช่ครับ
นะครับบางคนมั่นใจแค่เรื่องรถเอาละไอ้รถแบบนี้แหละเข้าไปกันได้
รถเหมือนเข้าเลยครับ
รถเหมือนเขานะครับ แต่ฝีมือยังไม่เหมือน
ยังไม่เหมือนครับยังไม่เหมือน
ไปแล้วจะเป็นภาระ จะเหนื่อยจะต้องหามกลับ
มันจะเป็นทรมานบันเทิงไปครับ
ครับผมครับเริ่มต้นจากหาสถานที่ที่ค่อนข้างง่ายแล้วก็ได้ฝึกเบสิกนะครับอย่างที่ เราเห็นนะครับมองไปรอบๆเรานี่ครับก็จะเป็นพื้นที่ค่อนข้างเรียบ มีภูมิประเทศนะครับ มีต่างระดับแล้วก็มีสนาม ที่เป็น skill ต่ำๆสำหรับ เขาเริ่มฝึกกันนะครับเริ่มหาสถานที่ที่พอเหมาะกับการฝึกเริ่มจาก นะครับผู้ช่วยเป็นโค้ชคอยดูแลเรานะครับเริ่มจากรถที่ เหมาะสมนะครับสมเหตุสมผลในการฝึกนะครับเท่านี้แหละครับผมว่าเป็นการเริ่มต้นที่ ถูกวิธีก้าวแรกแล้วครับครับเดี๋ยวพักเบรกแล้ว ช่วงต่อไปนะครับอาจารย์ก๊อฟจะพาลูกศิษย์ ขี่สาธิตการสอนให้เราดูนะครับดูว่าช่วงเริ่มต้นเขาฝึกกันยังไงนะครับขั้นตอนไหนที่สำคัญเราไม่ควรจะละเลยควรจะฝึกเพื่อจะ เป็นก้าวขั้นต่อๆไปนะครับ
ทำไมต้องเหมือนเหมือนกัน อย่าใช้เวลากับการวิ่งตามคนอื่น จะห่วงอะไรถ้าเป็นทางที่เลือกเอง
Follow no others.
เป็นในแบบที่ไม่ตามใคร New MG GS
เมย์ตีพลาดมาเป็นพันๆครั้ง แพ้มาเป็นร้อยแมตช์ อยากยอมแพ้ก็หลายหน แต่ทุกครั้งเมย์กลับมาสู้ต่อได้ เพราะเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง
เมย์ทำได้นะลูก
เสียงของผู้หญิงคนนั้นทำให้เมย์เป็นแชมป์ ครอบครัวคือพลังสำคัญ หยุดพนันเพื่อชีวิตที่ดีนะคะ
รักกีฬา เชียร์กีฬา อย่าพนัน
อีกขั้นของยนตรกรรมที่เหนือกว่า New MG5 ให้ชีวิตไปอีกขั้น
ผมเลือกฟิล์มอะไรก็ได้ครับ
เลือกฟิล์ม ก็เหมือนเลือกคู่ เลือกไม่ดีก็ได้ความร้อนและ UV ไปอยู่ด้วย สร้างแต่เรื่องเดือดร้อน จะเปลี่ยนก็ยาก
พี่ครับ พี่แน่ใจนะว่าเลือกฟิล์มอะไรก็ได้ ผมเลือกฟิล์มลามิน่าครับ
ลามิน่าฟิล์มที่ผ่านการรับรองมาตรฐานว่ากันร้อนกัน UV ได้จริง จาก 5 สถาบันระดับโลก พร้อม 4 รางวัลคุณภาพ เลือกฟิล์มให้ดี เพราะต้องอยู่กันไปอีกนาน เจาะจงลามิน่าฟิล์มคุณภาพยอดนิยมของผู้ใช้รถ